ครับผมมาดูเรื่องสถานการณ์การค้าการขายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะครับช่วงเทศกาลสารทจีนแบบนี้หลายๆพื้นที่ก็เรียกได้ว่ายอดขายตกแล้วก็บรรยากาศเงียบเหงานะครับอย่างที่ร้านค้าขายกงเต็กของเซ่นไหว้ยอดขายตกวูบถึง70%เลยทีเดียวครับ ร้านขายประเภทสินค้ากงเต็กและของเซ่นไหว้ในตลาดวโรรสจังหวัดเชียงใหม่แหล่งค้าขายของชาวไทยเชื้อสายจีนใกล้เทศกาลสารทจีนแบบนี้นะครับที่กำลังจะมาถึงวันที่ 22 สิงหาคมนี้บรรยากาศก็เป็นไปอย่างเงียบเหงาตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตลาดโล่งสินค้าอาหารการกินของฝากของที่ระลึกตอนนี้ยอดขายร่วงนะครับประชาชนเดินจับจ่ายน้อยแต่ทางตลาดก็มีมาตรการอย่างเข้มข้นบริเวณประตูทางเข้าทุกด้านนะครับทั้งการตรวจวัดไข้ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือและต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนเพื่อลดความเสี่ยงและเพิ่มความปลอดภัยด้วยนะครับ
ทางด้านของเจ้าของร้านฟองจันทร์นะคะนายสนิทคุณาทานกุลค่ะเป็นร้านจำหน่ายสินค้าประเภทเครื่องเซ่นไหว้แล้วก็กงเต็กเนี่ยนะคะกระดาษเงินกระดาษทองในตลาดวโรรสบอกแบบนี้ค่ะว่าแม้จะใกล้ถึงวันสารทจีนแล้วแต่บรรยากาศเนี่ยเงียบเหงามากๆแม้จะยังพอขายได้แต่ยอดเนี่ยถ้าถามว่าลดลงมากแค่ไหนบอกว่าเหลือเพียงแค่30%เท่านั้นนะคะประชาชนก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดแต่ตามประเพณีค่ะยังไงลูกหลานก็ต้องทำซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีนที่ทำสืบทอดต่อกันมานะคะแล้วก็พ่อแม่ก็ต้องเป็นแบบอย่างให้กับรุ่นลูกได้สืบทอดต่อๆกันไปด้วยค่ะการเซ่นไหว้ที่ขาดไม่ได้3สิ่งเนี่ยนะคะก็คือกระดาษเงินกระดาษทองหรือว่ากิมจั่วค่ะติงอาหงิงเตี่ยนะคะแล้วก็และคอซีหรือว่าตั๋วกิมค่ะเป็นกระดาษทองขอบทองสีส้มเป็นกระดาษไหว้เจ้าที่ไหว้เทพเจ้าและไหว้บรรพบุรุษหากเป็นคนที่มีกำลังซื้อหน่อยนะคะก็จะซื้อของใช้ที่ฟุ่มเฟือยค่ะทั้งกงเต็กบ้านเครื่องประดับรถยนต์หรูเงินทองหรือว่าของใช้เสื้อผ้าราคาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละอย่างเนี่ยนะคะว่าจะเป็นยังไงก็อาจจะตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยบาทค่ะ